ย
อาจารย์จิพี่ถามเลยเรื่องคือเธอเราได้ดูบ้างไหม
โอ้ยดูค่ะเป็นเป็นเป็นแฟนเป็นแฟนคลับละครเลยค่ะเพราะว่าเคมี
เออ อวสานเรามีนะ
ฮะ
อวสานคืนนี้แล้วนะ
อวสานรอดูเลย ถ้าดูไม่ทันก็จะไปดูใน Netflix คือ จันจิดูตั้งแต่ตอนแรกคือดูไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปดูใน Netflix ต่อเพื่อเก็บ detail เพราะว่าละครเรื่องนี้จันจิ แอบแอบทราบมาว่าคือถ่าย ถ่ายวันละไม่กี่ซีน แล้วก็มันยากมากกว่าจะได้แต่ละซีนเลย เลยแบบเฮ้ยมันออกมาแล้วดีมากๆภูมิใจแทนพี่เขาด้วย
แสดงว่าพี่โอก็มีมาเล่าให้ฟังบ้างว่ามัน
ใช่ค่ะ ก็ได้ยินมาว่ายากมากในบรรดาละครที่เขาเคยถ่ายไม่ได้เจอเรื่องไหนที่ทรหดขนาดนี้เลย
อืมอย่างช่วงเวลาที่เขาต้องถ่ายที่ต้องขึ้นดอยไปหรือไปถ่ายไกลๆมันทำให้ไม่ได้เจอกันเลยมันหรือว่าหายกันไปเลยเพราะไม่มีสัญญาณ
ไม่ได้หายมันมันไม่ได้โอ้มันไม่มีสัญญาณ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ
ใช่
ก็ทราบว่าขึ้นไปที่ดอยแล้วมันก็จะไม่มีสัญญาณก็ทราบ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วมันติดต่อกันยังไงอ่ะ
ก็ ติดต่อกันยังไงหรอ ก็ลงมาค่อยคุยกันเหมือนก่อนขึ้นไปก็จะมีการบอกอยู่แล้วว่าไม่มีสัญญาณลงมามันก็เออเราจะได้รู้ว่าเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเลย
นอกจากความเข้มข้นของเนื้อหาแล้วหลายคนจะโฟกัสที่ love scene
โอ้ยชอบมากละมุนไม่มันละมุนละไมคือ ยาย่าก็สวยพี่โอก็ในละครเรื่องนี้คือแบบหล่อจริง ๆ คือเขาคู่กันแล้ว เราอินอะเราไม่ได้รู้สึกอิจฉาหรืออะไรเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันละมุนเราดูซ้ำดูซ้ำ
ปิดตามาปิดตามา
ไม่ปิดดูอุ้ยดีอะดีอะอย่างเงี้ยชอบเลย
จ้องตาอย่างนี้เลยเหรอเขม็ง
มโนมโนเป็นสายขิมด้วยไหมคะ
อะไรนะคะ
มโนเป็นสายขิม
หนูมีชื่อใน TikTok ว่าสายขมค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ก็จะทุกคนใน TikTok จะเรียกจริงๆว่าสายขมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าในละครก็อินอินกับบทบาทของทั้งยาย่าแล้วก็พี่โออยู่แล้ว ดีมากๆเลย
อืม อย่างพอเขาเล่น love scene มากๆเราเขามีเขินไหมหรือว่าเวลาเราดูเราไปเมาส์ให้เขาฟังมา
อืมจิว่ามันคือการแสดงคือมันไม่ไม่น่าจะเขินเพราะว่าเป็นตัวละครแล้วมันก็ทำตรงนั้นเสร็จก็จบไปอะไรเงี้ยจิว่ามันเป็นภาพที่สวยงามด้วยถือว่าคุ้มเป็น love scene ที่คุ้มค่าและสวยแล้วจำได้ว่าซีนแรกบนรถพี่โอบอกว่าถ่ายไป ใช้เวลาประมาณสองวันกับซีนเนี่ยซีนแค่ไม่ไม่นานนะจริงๆก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่สวยงาม แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบความสวยงามนี้
จริงๆมันมี moment ดูด้วยกันมะ
มีมีค่ะก็มีบางตอนที่แบบปกติพี่เขายังไม่ค่อยดูของตัวเองแต่จริงๆอะดูแล้วบางวันบังเอิญวันนั้นแบบได้เจอช่วงดูสดพอดีก็เลย
อ่า
ได้เปิดดูพร้อมกันค่ะพี่เขาก็อินกับละครของเขาก็ถือว่า
เออ
ก็ดีค่ะดี
เห็นก่อนหน้านี้โอบอกว่าปกติจะเป็นคนต่อบทให้เขาแต่เรื่องเนี้ยเขาไม่กล้าให้เราต่อให้โดยเฉพาะฉาก
โอ้
love scene
ก็ก็คือบทช่วงนั้นนะจริงๆก็มีงานด้วยก็มีช่วยต่อบ้างเพราะว่าบทยาวมากต่อกันจนแบบอ้องกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ love scene ก็ไม่ได้ต่อจริงๆเพราะว่ามัน น่าจะไม่ได้ต่อช่วงนั้นพอดีค่ะก็เลยเออไม่ได้ต่อ
เออ
ไม่เป็นไรค่ะจริงๆโอเค
เออ ด้วยความที่เราเป็นคนสนิทกับพี่โอแล้วพอมันมี love scene อ่ะเราห่วงมะ
โอ้ยจริงๆว่ามันคือการแสดงเพราะตัวจริงๆเองอะตอนเล่น love scene ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันมันมีปัญหาอะไรเพราะมันคือการแสดงพอทำซีนนั้นจบไปก็คือจบอะค่ะก็เลยเราก็เลยเข้าใจในบทบาทของการมี love scene ก็ได้เอาตามสบายเลยให้มันเหมาะกับเนื้อหาให้ทุกคนได้ฟินกันจิว่ามันก็ดีแล้วที่มันเกิดขึ้น
แต่ในแต่ในเรื่องนี้มันค่อนข้างดุเดือดนิดนึง
จันจิว่ามันไม่ได้ดุเดือดซะจนแบบแย่แต่มันเป็นสวยงามอ่ะมันคือภาพที่สวยงามมันคือภาพคนรักกันที่มันสวยงามแล้วแบบดูแล้วมันก็ลุ้นน่ะจิไม่รู้สึกว่ามันมันดูแล้วมันบาดตาบาดใจมันดูแล้วแบบได้ feel ที่ดีมาก
หรือหรือเป็นเพราะว่ามี love scene มากเขาเลยไม่อยากมาต่อบทกับเรา
ๆเอ้ยไม่อย่างที่บอกว่าเรามีช่วงที่ไม่ได้แบบว่าเจอกันแล้วก็ทำงานของเราเหมือนกันนะคะก็ช่วงที่ต่อบทได้จะเจอบทดราม่า
อ้าว
<laughs> บทดราม่าก็ทะเลาะเถียงกันไปแต่ว่าบทมันยากมากจินับถือในความเก่งของพี่เขาเลยว่าทำมาได้ยังไงขนาด
โอ้เขาเลือกหรือเปล่าเอาเฉพาะดราม่า
เหรอคะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ในทางกลับ
อ๋อหรือว่าอย่างนั้น
ในทางกลับกันคือเวลาเราเล่น love scene โอ้มีห่วงมีหึงมีแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไม่มีนะคะเจนจิก็จะเล่าให้ฟังมากกว่าว่ามันยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยจริงๆว่ามันคือการทำงานไม่ไม่มีการมาหึงมาหวงกันหรอก
เรียกว่าเราเข้าใจในการทำงานของกันและกันอะไรอย่างนี้เนาะเคารพกัน
ใช่ใช่ค่ะเพราะก็ผ่านอะไรกันมาเยอะไม่น่าไม่น่าจะต้องมานั่งหึงกับการแสดงการแสดงถ้าแบบไม่ตั้งใจเล่นมันก็คนก็ไม่อินเนอะก็เลยแบบโอเคเข้าใจค่ะ
ถามถึงเรื่องสุขภาพพี่โอหน่อยก่อนหน้านี้ที่แกแบบปวดหลังตอนนี้
ปวดหลังเหรอคะตอนนี้กายภาพอยู่ก็ค่อยๆดีขึ้นค่ะจริงๆว่าด้วยความที่ทำงานหนักแล้วพอมีเวลาก็อยากจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำจนลืมว่าแบบการนั่งนานๆหรือการยืนนานๆมันไม่ดีกับสุขภาพอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ส่งผลให้ร่างกายมันมันมันแย่อะเรียกว่าอะไรนะหมอนรองกระดูกปิ้นนิดหน่อยก็เลยตอนนี้ก็มีการระมัดระวังมากขึ้นเลือกที่นั่งมากขึ้นแล้วก็มีการไปกายภาพบำบัดด้วยก็จริงๆว่าจะดีขึ้นตามลำดับ
ด้วยความที่โอ้เป็นแบบหนุ่มซ่าสักนิดนึงอะเนาะเราห้ามเราเออยังไงบ้างไหม
สักนิดนึงเหรอ จริงจริงๆห้ามมาตลอดค่ะเพราะว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดแบบไม่ได้ warm แล้วพี่เขาก็โตแล้วจริงๆว่ามันมันอันตรายแม้แต่เราเต้นอ่ะเรายัง
เราพี่ก็โตแล้ว
เรียกใช้คำ
ด้วยอายุด้วยอายุ
พี่เขาก็ด้วยอายุ ตัวจริงๆเองเต้นจริงยังได้เสียงเข่าดังเอียดเอียดเลยแล้วพี่เขากระโดดไปกระโดดมาจริงว่า
ต้องไปท้องแล้วคอลลาเจนต้องเข้าแล้ว
มันมันก็อันตรายมันมันอาจจะหักได้อะไรเงี้ยกระดูกหักหรือแบบจิว่าตอนนี้พี่เขาก็ระมัดระวังตัวในการในการ extreme กีฬา extreme มากขึ้น
จริงๆพี่โอเขารู้ limit นะวันนี้ของร่างกายตัวเองไหมว่ามันได้แค่ไหนหรือว่ายังไง
บางทีก็จำได้บางทีก็ลืมก็ต้องช่วยช่วยกันเตือนจริงๆเพราะว่าบางทีทำทำอะไรแล้วมันก็เพลินแล้วก็พี่เขาก็จะลืมต้องช่วยกันเตือน
แต่ส่วนใหญ่เราจะเป็นสายเบรกใช่ไหม
อะไรนะคะสายเบรก
ส่วนใหญ่เราจะเป็นคนเบรกเขาใช่ไหมพี่พลอย
คือเราก็ช่วยเบรกได้ตามที่เราได้เจอเขาเนอะเพราะบางทีพี่เขาก็แบบไปทำของเขาเราก็อยู่ของเราเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะคอยบอกว่าพอแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงๆคอยเตือนเขาเสมอค่ะจะได้
แสดงว่าเป็นคนซนมากใช่ไหมคะดื้อด้วย
เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบทำคุยนะชอบทำในกิจกรรมของตัวเองมากค่ะจะอินกับสิ่งที่ตัวเองทำมากมันเลย
อืม อืม
มันเลยค่อนข้างจะห้ามยากเหมือนกัน
อืม อย่างนั้นวันนี้มันมีปัญหาข้อเข่าด้วยกันนะคู่มันต้องเปลี่ยนกิจกรรม
ข้อเข่า
หมายถึงว่ามันต้องเปลี่ยน
พี่เขาเป็นที่หลัง
เออมันมันต้องเปลี่ยนกิจกรรมในการที่ต้องเจอกันจาก เอ็กซี เมื่อก่อนต้องไปนั่งเฝ้าอย่างนี้ต้องไปทำอะไรเปลี่ยนไหม
ไม่จีอ่ะจียังเต้นเหมือนเดิมนั่นจีก็ยังเป็นดาว
กิจกรรม
TikTok เหมือนเดิมตัวพี่เขาต้องเพลาๆลงแล้วค่ะ
เออ
ใช่เพราะพี่เขามันจะโหดกว่าของจันจิจันจิก็เต้น TikTok แค่นี้เอง
นี่อาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ชวนเขาเต้น TikTok ใช่ไหม
ก็จริงๆแบบขอวอนขอได้โปรดเต้นกับน้องสักหนึ่งแล้วพอน้องเต้นหนึ่งไอ้พอพี่เขาเต้นหนึ่งเพลงแล้วก็ไม่กวนเขาแล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พี่เขาไม่ได้ถนัดก็เลยไม่อยากจะไปบังคับเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือแค่คลิป
ก็บังคับแหละค่ะแต่ว่าหนึ่งคลิปก็บังคับเกินพอแล้ว
แค่คลิปเดียวก็คือชินแล้วดีแล้ว
ฟินและ happy มากแบบแต่ว่าถ่ายไปหลายแบบแต่ว่าจริงๆเอาเอาแบบอ่ะดูดีละกันตลกก็มีแต่ว่ามันอาจจะตลกเกินไปหน่อยเอาแบบดูดีสำหรับพี่เขา
มีมีเวลาเราชวนมาเล่นเต้นเงี้ยเขามีงองแงบ้างไหมคะ
งอแงค่ะ ก็มีงอแงบ้างค่ะแต่ว่าพอได้เริ่มทำแล้วก็จะขออีกรอบนะอันนี้ยังไม่ดีเลยขออีกรอบนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
แต่งเลยไหมคะ
อะไรนะ
แต่งไหม
เอาจะแต่งแล้วเหรอ
อุ้ย
เปลี่ยนเรื่องเลยแต่งไหม
ยังยังค่ะยังไม่คิดเรื่องนี้เลยค่ะไม่อยากตามกระแสเลยเพราะว่าจิว่ามันทุกอย่างมันเพิ่งคลายตัวแล้วจิรู้สึกว่าสิ่งที่จิทำมันมันเยอะขึ้นก็เลยคิดว่าอยากจะทำตรงนี้ให้มากกว่าแล้วจิมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอยากจะมีลูกเลยค่ะมีนกอยู่เจ็ดแปดตัวมีมีหมาอีกสองตัวอะไรอย่างเงี้ยจิก็ว่าเหนื่อยแล้วก็เลยคิดว่าพอแล้วทำงานเพื่อเด็กๆเลยตอนนี้
เพราะอย่างหลายคนถามเพราะว่าด้วยความที่ระยะเวลาในการคบกันมันค่อนข้างยาว
อ๋อจิว่ามันไม่มันไม่เกี่ยวกับระยะเวลาหรอกค่ะมันเกี่ยวกับว่าเราโอเคที่จะมีมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่แบบก็ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าต่างคนต่างมีอะไรที่ต้องทำต้องรับผิดชอบเยอะจริงๆอยากเก็บตังค์เยอะๆมากๆเลยค่ะอยากให้รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องการแบบมีเงินแล้วก็ดูแลครอบครัวของจีให้มากกว่านี้ค่ะแล้วก็อนาคตจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันดีกว่า
จีทำยังไงให้รู้สึกว่าเป็นแฟนกันทุกวันหมายถึงว่าบางคนบอกว่าคบกันนานๆจากแฟนจะเป็นเพื่อนหรือว่า
จริงๆมันคือเพื่อนมากกว่าค่ะเพื่อนที่จะมีความเอ่อห่วงใยแบบว่าช่วยดูแลกันอาจจะแบบว่าพิเศษขึ้นมาหน่อยแต่ว่าจริงๆก็เราก็ใช้ชีวิตแบบเพื่อนกันใช้ความเข้าใจในการทำงานอย่างที่ที่พี่ถามว่าหึงไหมจริงๆก็ไม่มีการหึงอะไรทั้งนั้นก็เข้าใจมากกว่าค่ะที่จะทำให้อยู่ได้ยาว
เพราะมันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อะเห็นล่าสุดนี้คือร่วมงานกับนักแสดงแบบรุ่นใหญ่ๆแบบนี้มีความกดดันอะไรบ้างไหมครับ
โหต ตอนแรกตอนตอนแรกที่เดินเข้ามาในนี้ก็เครียดเหมือนกันนะคะ แต่พอได้พูดคุยกับพี่เขาพี่เขาก็คือมืออาชีพเป็นกันเองมากก็เลยรู้สึกว่าไม่ยากเลยค่ะ จริงๆจริงๆอะต้องฉายเดี่ยวมันก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ยากที่สุด แต่หลังจากนี้ไปถ้าเราอยู่คนเดียวมันน่าจะดีขึ้นแล้วอะค่ะ
ครับแบบมีพี่มาริโอแบบส่งกำลังใจให้บ้างไหมครับใน
โอ้ยังไม่ได้บอกเขาเลย
อ้าวเหรอครับ
<laughs> ไม่ได้บอกเลยว่าจะจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปอัปเดตกันหน่อย
อืม
ขอถามที่บอกว่าแต่งตัวเซ็กซงเซ็กซี่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำก็มีคอมเมนต์หรือว่ามีช่วยเลือกชุดเลือกรูปที่เราโพสต์ไหมคะ
มีมีมีแบบว่าถ้าถ้ามีแบบแบบรูปไหนขึ้นรูปแรกดีก็ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จิก็จะเลือกมาแล้วว่าโอเคแล้ว รีทัชเรียบร้อยแล้วไม่โป๊จนเกินไป
ส่งให้เขาดูก่อน
ก็ก็มีให้แบบให้ไม่ได้ส่งอะแต่ว่าจะจะอยู่ตรงนั้นมากกว่าแล้วจริงๆกำลังเลือกรูปพอดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกแบบรูปไหนขึ้นรูปแรกดี ใช่จะไม่จะไม่ได้แบบว่าตั้งใจส่งไปให้เขาเลือกให้เพราะว่าเรารู้ว่าเราชอบอะไร